Techsauce, sparking innovative thoughts.
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับอรนุช เลิศสุวรรณกิจค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นพิเศษนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องของ Digital Competitiveness ค่ะ หรือว่าการยกระดับขับเคลื่อนนะคะ ความสามารถการแข่งขันด้านดิจิทัลของประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งประเด็นนี้นะคะ เป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน ภาครัฐ แล้วก็ในฝั่งของภาคประชาชนด้วยนะคะ โดยซีรีส์นี้ค่ะจะเป็นความร่วมมือกันระหว่างทางสดช.แล้วก็ทาง TMA นะคะ โดยวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะ ไปพบกับท่านแรกค่ะ คุณวรรณพรเทพหัสดิน ณ อยุธยานะคะ ท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสดช.ค่ะ และอีกท่านค่ะ คุณธีรนันท์ศรีหงส์นะคะ ประธานศูนย์เพื่อการพัฒนาความสามารถในการแข่งขัน สมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยหรือ TMA ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับทางทางรายการนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ คุณวรรณพรคะ ทางเราอยากจะ เอ่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญค่ะ เพราะว่าวันนี้หนึ่งในหัวใจหลักนะคะ ของซีรีส์นี้ก็คือเรื่องของ Digital Competitiveness ค่ะ ว่า เอ๊ะ ความสำคัญของตัว Digital Competitiveness เนี่ย ทำไมคนไทยเราเนี่ยถึงต้องควรให้ความสนใจในเรื่องประเด็นนี้คะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ต้องต้องเรียนว่าเรื่องของดิจิทัลนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในสมรรถนะหลักในการสร้างความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจนะคะ ทั้งระดับประเทศและก็ระดับโลกเลยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของ International Organization อย่าง ไอ เอ็ม ดี เนี่ยนะคะ ก็ได้มีการจัดทำดัชนีความสามารถในการแข่งขันด้าน Digital Competitiveness ในระดับนานาชาตินะคะ แล้วรัฐบาลเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะคะ โดยจัดว่าประเทศเนี่ยนะคะ ทั้งตั้งแต่แผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์หรือว่าแผนปฏิรูปทั้งหลายเนี่ยนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย ก็จะทำแผนแม่บทเฉพาะภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติอันมาผลจากสถานการณ์โควิดเนี่ย แล้วก็กำหนดว่าให้ประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนา Digital Competitiveness สูง สี่สิบ อันดับแรกในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถ้าถ้ามุมมองของความสำคัญในการจัดความสามารถด้านการแข่งขันของ
ค่ะ
World Digital Competitiveness ก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือ benchmark ในการแข่งขันของประเทศไทยเปรียบเทียบกับประเทศอื่น แต่การจัดอันดับเนี่ยยังเป็นเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญคือช่วยบ่งชี้สถานะในการดำเนินงานด้านดิจิทัลในภาพรวมของประเทศสำหรับเป็นข้อมูลสนับสนุนการวางยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลประเทศค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณวรรณพรมากค่ะนี่มาที่ฝั่งของฝ้าคุณธีรนันท์นิดนึงนะคะอยากจะให้ทางคุณธีรนันท์ช่วยขยายความเรื่องของ Digital Competitiveness นิดนึงแล้วก็รวมถึงอย่างตัวเลขอย่าง ไอ เอ็ม ดี World Digital Competitiveness Ranking ค่ะว่ามันบ่งชี้หรือว่ามัน reflect หรือบ่งบอกว่ามันความหมาย meaning ของมันเนี่ยตัวเลขของมันเนี่ยบ่งบอกอะไรบ้างค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ เอ่ออย่างที่คุณวรรณพรได้ได้กล่าวไปแล้วนะครับเนื่องจากว่า ไอ เอ็ม ดี เนี่ยตอนนี้ก็ได้มีการพยายามที่จะวัดเปรียบเทียบนะครับว่าประเทศแต่ละประเทศนั้นมีความสามารถในการแข่งขันทางเรื่องนี้เนี่ย เป็นอย่างไรบ้างโดยดูปัจจัยหลักอยู่สาม ประเด็นด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกเนี่ย เนื่องจากดิจิทัลมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการวัดเรื่องเกี่ยวกับความรู้ความสามารถของคนในสังคมที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานทางด้านดิจิทัลก็ดีหรือว่าแม้กระทั่งประชาชนเองความรู้ที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลและความตื่นตัว ในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนั้นเป็นอย่างไรนะครับอันที่สองก็คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยี
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตก็ดีหรือไม่กฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องคือสิ่งที่เราเรียกว่าระบบนิเวศหรือว่า ecosystem ของดิจิทัลของประเทศแต่ละประเทศนั้นเนี่ยเข้มแข็งมากน้อยเปรียบเทียบกันอย่างไรนะครับ และที่สามก็คือเรื่องขององค์กรและคนนั้นมีความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตหรือเปล่า เพราะดิจิทัลกำลังจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่อย่าง อย่างรวดเร็วและอย่างกว้างขวางในอนาคตคนพร้อมขนาดไหนองค์กรพร้อมขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตาม ก็จะเป็นสามประเด็นนะครับที่ถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการดูว่าประเทศนั้นมีความเข้มแข็งขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ก็ก็เรียกได้ว่าเป็นเอ่อ index ระดับโลกอันเดียวที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับที่มีความชัดเจนมีการวัดอย่างมีความชัดเจนตอนนี้เราก็เลยใช้ ใช้ตัวนี้เป็นหลักในการดูปัจจัยต่างๆว่าขณะนี้เนี่ยในปัจจัยต่างๆเราทำได้ดี เทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วพอสมควรเนี่ยทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนพัฒนาต่อไปนะครับ ถามว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนใน ในทุกวันนี้นะครับ
อืม
ไอ เอ็มดี
ค่ะ
นั้นเนี่ยมีการวัดทั้งหมดหกสิบสามประเทศนะครับหกสิบสามประเทศนั้นเนี่ยตอนนี้ในปีที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยเราอยู่อันดับที่สามสิบเก้า
อืม
ขยับขึ้นมาจากอันดับที่สี่สิบขึ้นขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการ ขยับมาอย่างเล็กน้อยนะครับถ้าดูย้อนหลังประมาณห้าปีเนี่ยก็จะเห็นว่าเราอยู่ระดับประมาณเท่านี้นะครับ สี่สิบ ต้นๆนะครับ สามสิบ ปลายๆมาโดยตลอดก็เรียกได้ว่า เราทำงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะเห็นว่าเราทำงานค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาดิจิทัล แต่ขณะเดียวกันประเทศอื่นๆก็ทำงานเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความสามารถในการแข่งขันใครทำได้เร็วและดีกว่ากันก็จะได้รับ ผลในเชิงอันดับ ranking ที่ดีขึ้น
อืม
นะครับงั้นตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเราก็ทำ
ค่ะ
ทำไปได้พอสมควรแต่ว่ายังไม่ส่งผลทำให้ระดับอันดับของเรานั้นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะครับเพราะว่าคนอื่นก็ปรับตัวปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับก็คือโดยสรุปคือว่าโครงสร้างพื้นฐานเราอยู่ในระดับที่พอใช้ได้แต่เรื่องความสามารถในการปรับตัวและเรื่องของความรู้ของผู้คนนั้นยังอยู่ในอันดับที่ยังไม่ค่อยดีและเป็นโจทย์ที่เราต้องทำงานต่อไปครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณธีรนันท์มากเลยค่ะ เห็นภาพรวมนะคะในทุกๆมิติเลยทั้งในส่วนของ Infrastructure นะคะ เรื่องของความพร้อมต่างๆ แล้วก็ความรู้นะคะ นี้กลับมาที่ทางคุณวรรณพรเลยค่ะว่า ในเชิงของการขับเคลื่อนนะคะของทางภาครัฐเนี่ย ทางฝั่งของทางในฐานะของทางสดช.เองนะคะ ว่ามีการให้ความสำคัญแล้วก็ มีนโยบายนะในการขับเคลื่อนนะคะ เพื่อที่จะสร้างให้ประเทศไทยเราเนี่ยก้าวเข้ามาเป็นผู้นำทางด้าน Digital Competitiveness อย่างไรได้บ้างค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอรนุช ก่อนอื่นต้องเรียนว่าสดชเนี่ยเป็นหน่วยวิชาการนะคะทำหน้าที่ในเรื่องของ national policy เป็น think tank ของคณะกรรมการ ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ภารกิจสำคัญส่วนหนึ่งของสดชก็คือการติดตามความเคลื่อนไหวของสถานการณ์และแนวโน้มการพัฒนาดิจิทัลนะคะเพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการกำหนดทิศทางและก็วางยุทธศาสตร์การพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ดรธีรนันท์ได้กล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยดิฉันติดใจมากเลยที่บอกว่า เพราะความที่เราว่าคนที่ทำได้ประสบความสำเร็จคือต้องเร็วและดี แล้วคนอื่นเขาไม่หยุด คนอื่นเขาขยับตลอดเวลา จากอันดับ สี่สิบ แล้ว สามสิบเก้า นี่ก็เกือบตายนะคะ แต่ก็รู้ว่าเพราะว่าคนอื่นเขาเร็วและดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่ที่รัฐจะต้องเร่งขับเคลื่อนในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อมีการประกาศผลการจัดอันดับของสถาบันและองค์กรระดับ International Organization ทั้งหลาย จะเป็น ไอ เอ็ม ดี ก็ดี ดับเบิลยู อี เอฟ ก็ดีเนี่ยสดชเนี่ยจะมีทีมวิชาการนะคะในการดำเนินการวิเคราะห์ผลการจัดอันดับในประเด็น แล้วก็จะ identify ว่าอันไหนคือจุดแข็งที่เราสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน อันไหนเป็นจุดอ่อนที่เราต้องเร่งพัฒนาดำเนินการนะคะแล้วก็รายงานกับคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติให้ทราบนะคะเพื่อจะมอบนโยบายในการดำเนินการในลักษณะของ action ให้มากขึ้นนะคะ ในฐานะของหน่วยนโยบายเนี่ยนะคะสดชให้ความสำคัญกับกับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาดิจิทัลมากนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ตื่นมาก็อะไรก็ดิจิทัลไปหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัว
ค่ะ
เราต้อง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 เน้นและให้ความสำคัญจริงๆ แล้วเรื่องแรกเนี่ยที่อยากจะเรียนก็คือว่าต้องเรียนว่าการสร้าง Ecosystem เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ อันนึงที่เป็นหน้าที่ของภาครัฐที่ต้องดำเนินการก็ตรงกับที่เมื่อกี้ดรธีรนันท์ได้เรียนพวกเรานี่แหละก็คือว่าการวางรากฐานในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของดิจิทัล เพราะในอนาคตเนี่ยมันจะมีปริมาณการใช้ของ ดิจิทัลนี่มากขึ้นนะคะสิ่งที่รากฐานที่รัฐจะต้องทำเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางบกน้ำอากาศหรืออวกาศคือสิ่งที่รัฐต้องทำทั้งสิ้นเพราะว่า infrastructure คงไม่ได้มีใครมาลงทุนอาจจะร่วมลงทุนนะคะเราก็ต้องพัฒนาโครงข่ายและการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเข้าถึงทุกหมู่บ้านได้ เพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศแล้วก็ส่งเสริมการลงทุนที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี เพราะเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยคืออนาคตของประเทศในการที่จะสร้างให้ประเทศเนี่ยมีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ทำการประมูลคลื่น ห้าจี เมื่อประมาณปี หกสาม แล้วดิฉันเชื่อว่าเราจะต้องเป็นผู้นำในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ประเด็นต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างเสริมแล้วก็บ่มเพาะศักยภาพของผู้ประกอบการนะคะใน
อืม
transform ธุรกิจสู่ยุค X สู่ยุคดิจิทัลเพราะว่า อย่างน้อยเราก็คือเป็นเป็นพื้นฐานในการที่จะสร้างความให้เขาเข้ามามี involvement ตรงนี้แล้วก็ช่วยในการพัฒนานะคะ สิ่งหนึ่งที่ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมด้านกำลังคนดิจิทัลนะคะเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลของประเทศทั้งในปัจจุบันและอนาคตคือคือมองไกลไปถึงว่าถ้าในอนาคตเกิดมี ผู้ประกอบการใหญ่เนี่ยย้ายฐานการผลิตมาในประเทศไทยมันจะดีขึ้นทั้งในเรื่องของคนในเรื่องของแง่ของการลงทุนนะคะแล้วก็ประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการปรับปรุงพัฒนากฎหมาย เพราะว่ากฎหมายมันเป็น constraint มากในการที่จะขับเคลื่อนของภาครัฐในกิจกรรมและรูปแบบต่างๆทางเศรษฐกิจในสังคมดิจิทัลนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราทำ accessibility แล้วให้คนเข้าถึงแล้วนะคะเราทำให้เกิด available คือทำเน็ตทั่วไปหมดทุกหมู่บ้านแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต้องทำ affordable คือต้องทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังใช้แล้วก็นำเทคโนโลยีเนี่ยไปใช้ได้ทุกคนทุกกลุ่มอย่างสม่ำเสมอนะคะก็ก็คือเราเราก็มีศูนย์ดิจิทัลชุมชนอยู่ทั้ง
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญในการเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมสำหรับทั้งกลุ่มคนพิการและผู้ด้อยโอกาสนะคะอันนี้ก็คือว่าเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณวรรณพรมากค่ะ คุณธีรนันท์คะเมื่อกี้เรื่องของประเด็นว่าการจัดอันดับเนี่ยทั้งสามประเภทนะคะ เรื่องของ knowledge เองนะคะ เทคโนโลยีเอง แล้วก็เรื่องของตัว future readiness เองเนี่ย ในฝ้าของ TMA Center for Competitiveness นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนในแต่ละมิติอย่างไรบ้างคะ
ครับผมคิดว่าเวลามองเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาดิจิทัลต้องมองในองค์รวมนะครับ ถ้าถ้าจะแบ่งง่ายๆเนี่ยก็คือว่าอันแรกก่อนก็คือว่า เทคโนโลยีนั้นมันมีอยู่แล้วทำยังไงให้สังคมไทยใช้ประโยชน์จากมันได้ซึ่งสังคมไทยก็จะมีอยู่
อืม
สองภาคหลักๆก็คือประชาชนสามนะครับ ประชาชนภาครัฐแล้วก็ แล้วก็ธุรกิจเอกชนนะครับ ธุรกิจเอกชนทำยังไงให้เขาสามารถที่จะเข้าใจและสามารถเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้เขาเก่งขึ้นทำธุรกิจต่างๆได้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเป็น track แรกในในการทำงานนะครับอันนี้ซึ่งเรื่องเกี่ยวเกี่ยวข้องกับภาคเอกชนก็ TMA ก็เข้าไปเข้าไปพยายามที่จะมีส่วนนะครับตรงนี้ก็ทำงานกับหลายๆส่วนนะครับอย่างเช่น ดีป้าก็ดีหรือว่า สภาอุตสาหกรรมแล้วก็แล้วก็สภาหอการค้านะครับเพื่อจะดูว่าเราจะพัฒนาความสามารถในภาคเอกชนอย่างไร ด้านที่สองก็คือว่าประชาชนเองแต่ว่าประชาชนเองเนี่ยจริงๆถ้าไปดูแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงประชาชนกับใช้บริการ กับภาครัฐ อันนั้นเป็นด้านหนึ่งและประชาชนที่ตื่นรู้และเข้าใจเทคโนโลยีแล้วก็ไม่เป็น สามารถใช้ประโยชน์เทคโนโลยีได้โดยที่ไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อเสียทางด้านเทคโนโลยีนะครับ ทางด้านภาครัฐเนี่ยจริงผมคิดว่าขณะนี้ก็ยัง ยังคงมีใช้คำว่า room for improvement แล้วกันในเรื่องของการให้บริการประชาชนเองค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับหลายๆส่วนที่ผมได้พูดไปแล้วว่า ทำยังไงให้ภาครัฐนั้นสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีมาทำให้เกิดความสะดวกในการใช้บริการต่างๆของภาคเอกชนได้แต่ตัวนี้มันจะมีพวก infrastructure หลักๆที่ที่จะต้องถูกวางนะครับ แต่ภาครัฐเองก็ต้องพัฒนา พัฒนาความสามารถทางด้านดิจิทัลของตัวเองนะครับทำยังไงให้เราเป็นเหมือนกับกรมสรรพากรซึ่งขณะนี้ผมคิดว่ากรมสรรพากรเองก็เดินมา ค่อนข้างไกลนะครับไม่ก็จริงก็ไม่ใช่เฉพาะกรมสรรพากรแม้กระทั่งสำนักงานศาลเองนะครับก็มีการพัฒนาที่ไป
ค่ะ
ไปค่อนข้างเร็วเหมือนกันแม้ว่าหลายๆอย่างเรายังรู้สึกว่าเอกสารค่อนข้างเยอะแต่ถ้าไปดูในขั้นขั้นตอนต่างๆในขณะนี้ถูกใช้อิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างเยอะ แต่ขณะเดียวกันเรามีหน่วยราชการอีกเป็นเป็นเป็นหมื่นๆด้วยทำยังไงให้เขาสามารถ พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อย่างกว้างขวางนะครับ แล้วก็มาถึงประเด็นที่สามนะครับ
ค่ะ
ถ้าภาครัฐภาคเอกชนแล้วเนี่ยประเด็นที่สามคือว่าเราต้องวางพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลให้ดี พื้นฐานมีอะไรบ้างก็คือกำลังคน นะครับมาตรฐานกฎเกณฑ์กฎหมาย นะครับการวางกฎระเบียบที่มีประสิทธิผลผลอย่างเช่นที่บอกผมเรียนแล้วมีกฎหมายหลักแล้วทำยังไงให้เกิดผลขึ้นมาให้เกิดการออก เอ่อ สกุลเงินดิจิทัลเอ่อหรือว่า payment ทางด้านดิจิทัลหรือว่าบริการทางด้านดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆนะฮะแล้วก็ เอ่อ แล้วก็การเข้าถึงของประชาชนนะครับที่เป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลักเพราะฉะนั้นเรากำลังพูดถึง สามแกนหลักเนี่ยผมคิดว่า TMA เองก็พยายามที่จะ work กับปาร์ตี้ต่างๆนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับ การเอาเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องการสร้างกำลังคนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านดิจิทัล นะครับการปรับปรุงเรื่องกฎระเบียบต่างๆทำให้มีประสิทธิผล มากขึ้นนะครับก็ งานงานยังค่อนข้างเยอะทีเดียวครับแต่ก็ก็จะเป็นสาม area หลักซึ่งเรา เราโฟกัสอยู่ครับ
ค่ะนี้อยากจะเอ่ออยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ roadmap นิดนึงนะคะว่าในฝั่งของทางสดชนะคะมี roadmap เอ่ออย่างไรบ้างนะคะในการเพิ่มขีดความสามารถจะเป็นในเชิงของภาพรวมนะคะในเรื่องนี้ค่ะ
ต้องเรียนว่าสนชเนี่ยนะคะเรามองภาพรวมในการพัฒนาความสามารถการแข่งขันด้านดิจิทัลเนี่ยเป็นสองระยะนะคะระยะ
ค่ะ
แรกคือเป็นช่วงระยะสั้น เราจะมุ่งให้ความสำคัญในตัวเลขอันดับความสามารถคือก็คงอยากให้อันดับดีขึ้นนะคะเอ่อเรียกว่าเรียกว่าเอ่อ index improvement นี่แหละก็คือแนวทางดำเนินการก็คือง่ายๆก็คือต้องสื่อสารข้อมูลและสถานะของการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมประเทศไปยังกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
คือผู้ตอบแบบสำรวจนะคะแล้วก็เพื่อที่จะ ทำให้เขาเข้าใจไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นอะไรนะคะแต่ต้องการให้เขาเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราทำอะไรไปเพราะบางทีการสื่อสารภาครัฐเนี่ยยังไม่ถึงจุดนั้น ประเด็นที่สองของเรื่องระยะสั้นเนี่ยนะคะก็คือว่าปรับปรุงแนวทางการจัดเก็บข้อมูลซึ่งอันนี้พูดกันมานานแล้วเพราะว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็จะจัดเก็บข้อมูลบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่มันไม่ปัจจุบันเท่าไหร่นะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องสอดคล้องกับการจัดเก็บข้อมูลของสถาบันการจัด อันดับนานาชาติด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นระยะสั้นส่วนระยะกลางและระยะยาวเนี่ยนะคะเราก็จะให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของประเทศเรียกว่าเป็น real improvement เลยคือต้องสร้างให้ประเทศไทยมีความสามารถในการแข่งขันดิจิทัลเป็นประเทศชั้นนำที่มีความก้าวหน้าได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะเมื่อตอนต้นก็ได้เรียนแล้วว่าอยากจะให้ต่างชาติย้ายฐานการผลิตมาเราต้องเริ่มจากการสร้างมาตรการเพื่อดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาให้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นแนวทางในการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็จะมีว่าเราเนี่ยประสงค์ที่จะต้องวางยุทธศาสตร์การพัฒนาศักยภาพความสามารถในการแข่งขันนะคะซึ่งตอนนี้สนชอยู่ระหว่างการทำงานกับ TMA เพื่อเป็นยุทธศาสตร์กลางของประเทศในการขับเคลื่อนนะคะจริงๆธุรกิจดาวเทียมเป็นเรื่องสำคัญถ้าเผื่อเราจะโฟกัสตรงนี้สิ่งที่ต้องทำคือวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สัมปทานดาวเทียมเนี่ยจะหมดไปมันจะกลายเป็นเรื่องของรัฐมอบให้กับบริษัทโทรคมแห่งชาติคือ เอ็น ที เป็นผู้ดำเนินการเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ภาครัฐถึงจะต้องทำทั้งกระทรวงทั้งกสทชเนี่ยต้องเร่งออกมาตรการเพื่อให้เกิดการแข่งขันให้มีคนเข้ามาในธุรกิจนี้เยอะๆเพื่อให้การแข่งขันทางด้าน สร้างธุรกิจให้เกิดประโยชน์แล้วเราเองก็ต้องมีเงื่อนไขของความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ค่อยๆทำหรอกเพราะว่าทุกอย่างมันมาเร็วมากแล้วก็คงต้องรีบดำเนินการอันนี้คือยุทธศาสตร์ระดับ ยาวระดับกลางที่จะตั้งใจที่จะทำไปค่ะ
สุดท้ายค่ะในมุมมองคุณวรรณพรนะคะว่าถ้าประเทศไทยค่ะจะสร้างให้แข่งขันทัดเทียมนะคะกับประเทศอื่นๆได้นะในเชิงของดิจิทัลนะต้องขับเคลื่อนเรื่องอะไรและมองว่าควรต้องมีความร่วมมือกับภาคส่วนไหนบ้างนะคะในเรื่องประเด็นนี้โดยตรงค่ะ
ก็ในมุมมองของดิฉันเองนะคะในส่วนที่อยู่ของสนชเนี่ยนะคะเรียกว่าในการขับเคลื่อนด้านดิจิทัลเนี่ยก็มีสามเรื่องหลักๆนะคะเรื่องแรกคือเรื่องนโยบายที่ต้องชัดเจนเรื่องที่สองคือเรื่องของระบบนิเวศแล้วก็เรื่องที่สามคือเรื่องของคน ในเรื่องของนโยบายเนี่ยนะคะต้อง มีความต่อเนื่องในการดำเนินงานนะคะซึ่งทั้งในระยะสั้นระยะกลางเนี่ยต้องมองภาพการพัฒนาในเชิงองค์รวมนะคะจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะส่งเสริมประเทศไทยให้มีทิศทางการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันที่ชัดเจนนะคะทั้งในส่วนของบทบาทของคณะกรรมการดิจิทัลเองนะคะในฐานะกรรมการนโยบายเนี่ยมีหน้าที่ในการผลักดันและก็ขับเคลื่อนการดำเนินงานอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ประเด็นที่สองคือเรื่องของการสร้างระบบนิเวศนะคะภายในประเทศไทยเนี่ยต้องมีการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาดิจิทัลอย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่าจะเรียนแล้วแล้วก็บอกว่าผู้ประกอบการภาคธุรกิจเอกชนและภาคประชาชนจะเป็นตัว executor แต่ภาครัฐเนี่ยคือเป็น facilitator แม้ว่าจะเป็นคนที่ออก เอ่อ กฎหมายออกนโยบายในเรื่องของ policy initiative แล้วแต่จริงๆเนี่ยเมื่อออกไปแล้วเราจะต้องเป็นบทบาทของการที่จะอำนวยความสะดวกในการที่จะให้ภาคเอกชนซึ่งเป็นผู้นำในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายได้เนี่ยนะคะเขาต้องมีความพร้อมและสามารถได้อย่างเรื่องที่ทำอยู่เนี่ยตอนนี้ที่นั่นก็คือเรื่องที่ที่ที่กำลังนิยมพูดกันก็คือเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจี คือนอกจากที่รู้ว่า
อืม
ห้าจี เนี่ยจะมี คุณสมบัติของความเร็วสูงนะคะแล้วก็ความเร็วต่ำแล้วเนี่ยเราก็ยังใช้ได้กับอุปกรณ์เป็นแสนๆชิ้น มีการประมูลคลื่นซึ่งที่อื่นใน ประชาในประชาคมอาเซียนก็ยังไม่ได้ทำประเทศไทยเป็นประเทศแรกเพราะฉะนั้นเมื่อเอกชนเข้ามาลงทุนแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องดำเนินการคือต้องทำยังไงให้เขาสามารถขับเคลื่อนได้ตอนนี้ที่สดช.กำลังทำก็คือกำลังออกมาตรการเพื่อส่งเสริมนะคะให้เกิดการลงทุนทางด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ cash non cash หรือเป็นเรื่องของการหาแหล่งลงทุนให้กับทั้งตัวผู้ลงทุนเองผู้ประกอบการหรือว่านักวิชาการนะคะในการที่จะศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เราก็ได้ทำให้เห็นว่าจริงๆเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ย เอ่อมันสามารถสัมผัสได้ทำได้จริงไม่ใช่แบบเลื่อนลอยเพราะก็มีการนำร่องอยู่ในโครงการนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านเกษตรด้านคมนาคมนะคะด้านสาธารณสุขด้านการศึกษาแล้วก็ด้านอุตสาหกรรมแล้วก็ยังมีเมืองอัจฉริยะนะคะตอนนี้ที่โฟกัสไปเนี่ยจะมีที่เชียงใหม่กับภูเก็ตเพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ห้าจี เนี่ย เป็นจุดที่สามารถจะทำให้เกิดการลงทุนได้อย่างแท้จริง ประเด็นที่สามในการเตรียมความพร้อมเนี่ยนะคะก็อยากจะโฟกัสถึงเรื่องคนก็คล้ายๆกับที่ดร.ธีรนันท์ได้เรียนไปสักครู่นี่แหละจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราต้องพัฒนาคนให้มีความรู้ความสามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญเนี่ยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยนะคะที่ คนเนี่ยจะต้องรองรับกับอาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลได้ซึ่งคิดว่าคนของเราเนี่ยไม่ยากหรอกแต่เราต้องมีความพร้อมในการที่จะทำเรื่องนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของที่คุณ อรนุชได้ได้ถามถึงเรื่องของว่าการทำงานกับภาคส่วนต่างๆเนี่ยนะคะก็ก็อยากจะเรียนว่า สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคำว่าชื่อว่าแห่งชาติเนี่ยเราไม่ได้ทำงานกับรัฐคนเดียวแต่เราทำงานกับทั้งรัฐเอกชนและประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากจะแบ่งว่าการทำงานของสดช.ที่จะตั้งใจไว้แล้วก็ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะหนึ่งก็คือว่าเราต้องทำร่วมกับ หน่วยงานในกระทรวงให้ได้ ซึ่งในหน่วยงานในกระทรวงเนี่ยไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ทำได้อยู่นะคะ แต่อยากจะแค่โฟกัสลงมาก็คือว่าการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ เราต้องขับเคลื่อนกันทั้งกับสำนักงานปลัดกระทรวง ทั้งทาง เอ่อ เอ่อ สำนักงาน เอ่อ เศรษฐกิจดิจิทัลคือ เนป้า แล้วก็เรื่องของสำนักงานพัฒนา เอ่อ รัฐบาลดิจิทัลด้วย ซึ่งอันนี้เป็นหน่วยงานที่สำคัญนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อน ส่วนเรื่องของข้อมูลเนี่ยเราก็จะทำงานร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ แล้วในเรื่องของ เอ็น ที ก็คือบริษัทโทรคมแห่งชาติเนี่ยนะคะ เป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวง ก็จะร่วมกันในการให้บริการด้านการสื่อสารและดิจิทัลอย่างครบวงจร อันนั้นคือหน่วยงานภายใน สำหรับหน่วยงานภาครัฐอื่นเนี่ยนะคะในประเด็นที่สองเนี่ยเราก็ต้องทำงานกับคนอื่นด้วย เพราะเราขับเคลื่อนคนเดียวไม่ได้ อันแรกก็คือต้องทำร่วมกับสำนักงานกสทช เพราะเขาเป็นหน่วยกำกับดูแล เราเป็น policy initiative เขาเป็น regulator ก็ต้องไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล เพราะเขาเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนเรื่องของ รัฐบาลดิจิทัลนะคะ แล้ว แล้วก็จะมีส่วนช่วยในการที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาการแข่งขันของประเทศได้อย่างเป็นอย่างดี แล้ว หน่วยสุดท้ายที่จะทำงานด้วยกัน ซึ่งก็ทำอยู่ก็คือภาคเอกชนนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นสภาดิจิทัลเนี่ยนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการที่รวมตัวของผู้ประกอบการภาคธุรกิจด้านเอกชนนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นองค์กรหลักในการที่จะขับเคลื่อนในเอกชน แล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายก็คือว่าสมาคมจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทย คือ TMA นี่แหละ เพราะ TMA จะเป็นหน่วยที่ช่วยสดช.โดยตรงในการผลักดันการพัฒนาความสามารถในการแข่งขัน นะคะ แล้วก็ร่วมกับผู้ประกอบการเทคโนโลยี ดิจิทัลทุกคน ผู้ให้บริการโทรคมทุกรายนะคะ ซึ่งเห็นได้ว่าการทำงานในภาพของเครือข่ายอันนี้เนี่ยนะคะ จะช่วยแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนที่สำคัญในการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัลของประเทศไทยค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะ ได้รับความรู้นะคะ ทั้งในเชิงของการพัฒนานะทักษะบุคลากรนะการเตรียมความพร้อมทางด้านเทคโนโลยี infrastructure และ key สำคัญที่สุดก็คือการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐนะคะเอกชนแล้วก็รวมถึงประชาชนด้วยนะคะ โดยซีรีส์นะคะเรื่องของ Digital Competitiveness นะคะในวันนี้นะคะ จะไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ตอนด้วยกันนะคะ แต่วันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะในซีรีส์ถัดไปนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Techsauce, sparking innovative thoughts.